ได้กินแล้วนะคะ ได้กินแล้ว ดูเด็กๆกินตำแยแมวกันนะคะ แม่กิ่งก็ต้องขอบคุณพี่ชไหนด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ชไหนมากๆที่ ไปถอนตำแยแมวมาให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ล้างให้เด็กๆเรียบร้อยเลย แม่กิ่งมาถึงไม่ต้องล้างเลยค่ะ <laughs> น่ารักมากๆ FC ของเรา เป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะ เนี่ยค่ะ ละงมเลยนะคะ อันนี้คือการรวมตัวของลูกๆแม่กิ่งกันนะคะ เป็นการรวมตัวของพวกเขากินตำแยแมวเนาะ แล้วเดี๋ยวกินเสร็จ เดี๋ยวแม่ก็ต้องคอย เก็บเช็ดไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรขอให้ลูกๆได้กินบำบัดพวกเขาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เองก็อากาศเปลี่ยนนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยน พวกเขาก็ไม่ค่อยจะสบายกันสักเท่าไหร่ ปีเป็นหวัดอะไรกันบ้างนะคะ มีการขย้อนน้ำลายออกมาบ้าง เป็นหวัดกันบ้าง ก็เนี่ยค่ะ ได้กินตำแยแมวบำบัดก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ ท่านใดที่มีตำแยแมวอยู่กับบ้านก็ถอนให้ลูกๆกินได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแยแมวหรือว่าเป็นไผ่เงินค่ะ ให้พวกเขากินเถอะค่ะ แล้วมันจะดีต่อสุขภาพพวกเขานะคะ บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าตำแยแมวหน้าตาเป็นยังไง ต้นแบบไหนเนี่ยค่ะ แต่แม่กิ่งจะเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นต้นแบบนี้นะคะสำหรับตำแยแมวเนาะ เป็นต้นลักษณะนี้นะคะ แล้วเด็กๆเขาก็จะกินที่รากตรงนี้ค่ะ กินที่รากตรงนี้กัน มันก็จะหอมหวนค่ะ เป็นอะไรที่หอมหวนมากๆ ไปลูกปลากินด้วยกันหมดเลย ตุนตุนกินไหมลูก ตุนตุนไม่กินเหรอลูก เดี๋ยวก็คงกินนะคะ เดี๋ยวก็คงกิน ดูมีการลากไปทางโน้นด้วยนะคะ มีการลากไปทางโน้นด้วย นำชัยก็กินครับ นำชัยเมื่อกี้ที่ร้องเสียงระงมนั่นคือนำชัยนะคะ นำชัยอยากกิน เดี๋ยวก็จะเอาไปให้หลังบ้านด้วยนะคะ เนี่ยยังมีเหลืออยู่ เดี๋ยวแม่กิ่งจะไปให้เด็กหลังบ้านด้วย แล้วก็ไปให้ กลุ่มสามพี่น้องเขาอยู่ที่ห้องทำงานด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เลยให้ดูคลิป ของในบ้านกันก่อน เอ้า แล้วไม่กินเหรอลูก แม่ทองอำไพไม่กินเหรอเนี่ย มานั่งมองหน้าแม่เนี่ย ฮะ ไปกินไปลูกปะ กินเป็นไหมเราอ่ะ แม่กิ่งขอบคุณพี่ชนายอีกครั้งนะคะ ขอบคุณพี่ชนายอีกครั้งที่นึกถึงเด็กๆนะคะ นึกถึงเด็กๆถอนตำแยแมวมาให้เด็กๆกินค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ ดีมากๆเลยเนาะ ตำแยแมวถ้าตรงบ้านใครมีก็ไม่ต้องไปซื้อหานะคะ ไม่ต้องไปซื้อหาให้สิ้นเปลืองนะคะ เพราะว่า สามารถมันขึ้นง่ายค่ะ ขึ้นง่าย ถ้าเป็นที่ที่มีแบบว่าเป็นพื้นที่แล้วมีแบบว่าดอกมันร่วงลงใส่มันก็จะขึ้นง่ายค่ะ มันไม่เหมือนกับไผ่เงินไผ่เงินต้องไปเพาะเอา ก็จะยุ่งยากไปอีกแบบหนึ่งค่ะ บำบัดสำหรับน้องแมวเราได้ดีเลยนะคะสำหรับตำแยแมวกับไผ่เงิน ไผ่เงินแม่กิ่งก็จะให้เขากินเรื่อยๆอยู่นะคะให้เขากินเรื่อยๆอยู่ ไหนมีใคร เกือกกิ้งหรือยังไม่มีใครแย่งหรอกลูกเยอะแยะเลย เอาแล้วคนนี้ไม่กินเหรอเนี่ยหรือว่ากินแล้ว แม่ทองเพิ่มนะคะแม่ทองเพิ่ม นอนเกือกกิ้งใหญ่เลยดูเขาดูเขา เอาสิเอาสิเอาสิกินนี่ยังเนี่ยนอนเกือกกิ้งเนี่ย ฮะ มีความสุขมากเลยนะคะลูกๆส่วนคนที่นอนอยู่ตรงนั้นก็คือทองเติมลูกสาวเขา อันนี้แม่เขาเกือกกิ้งอยู่บนนี้ กินได้ยังลูกกินได้ยังทองเพิ่มกินได้ยัง โอ้แล้วพี่ทองก้อนล่ะลูกพี่ทองก้อนก็เกือกกิ้งแล้วเหรอเนี่ย ฮะ บางคนยังไม่ทันได้กินอะไรเยอะเลยนะคะเกือกกิ้งรอซะละ ดูอย่างพี่ทองก้อนของเราดูพี่ทองก้อนของเรา เกือกกิ้งเหมือนกันครับโอ้ย เด็กๆมีความสุขมากเลยนะคะที่ได้กินเห็นลูกๆมีความสุขแบบนี้ก็ดีใจนะคะ และแม่กิ่งคิดว่าคนให้มาก็คงจะดีใจเช่นกันค่ะ ที่เห็นเด็กๆได้กินแล้วก็มีความสุขกันแบบนี้ ชื่นอกชื่นใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันค่ะว่า จะ กินกันอย่างอร่อยแบบนี้ไหม เด็กๆหลังบ้านก็รวมตัวกินกันอย่างอร่อยเช่นกันนะคะ ดูเด็กหลังบ้านของเรา กำไรทองกินหรือยังลูกนอนเกือกกิ้งน่ะฮะ กินหรือยัง เนี่ยค่ะ ฮะ กินหรือยังกำไรทองกินหรือยัง กินสิลูกกินเร็วน้องๆกินกันอร่อยอร่อยเนี่ยน่ะเห็นไหม กินตรงนี้เหรอลูก พี่ซับก็กินครับ พี่ซับกินพร้อมใครนำโชคก็กินครับ นำโชคก็กินอย่างอร่อยเลยนะคะ แล้วทางโน้นก็แม่ลูเซียแม่ลูเซียก็กินเหมือนกัน วางให้ทั่วเลยนะคะวางให้ทั่วเลย อร่อยอร่อยมากเลยเด็กๆอ่ะนำโชคกินลูกอ่ะ แม่เอาให้นะ อุ้ย กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ ของชอบของเด็กๆกันนะคะของชอบของเด็กๆกัน ตำเยแมวนะคะกินเป็นกันหมดเลยไม่ว่าคนไหนเป็นคนไหน โอ้พี่ซับได้หลายต้นเลยลูก ฮะ ของพี่ซับได้หลายต้นเลย กินใหญ่เลยนะคะนำโชค พี่ซับก็กินใหญ่แม่ลูเซียก็กินใหญ่เลย อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ถ้าพูดได้ก็คงจะบอกว่าอร่อยครับแม่ครับ หอมมากเลยอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นอ่อนๆทั้งนั้นเลย กินรากใหญ่เลย ส่วนแม่ลูเซียเริ่มตะแคงแล้วนะคะ เริ่มตะแคงแล้ว ลูกๆนี้ไม่กินในบ้านหมดเลยนะคะพอกินแล้วเริ่มถูเริ่มไถเริ่มจะตะแคง อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้องทองสร้อย อร่อยมากเลยหลังบ้านเราก็อร่อยไม่แพ้ในบ้านเลยนะคะ มีการแยบกันมีการแยบกัน แม่กำไรทอง ไม่รู้ว่ากินหรือยังแต่เกือกกิ้งใหญ่เลยนะคะแม่กำไรทอง ตกลงมาแม่ขำกิ้งเลยนะลูก ตาจะสะท้อนหน่อยนะคะพอดีแม่กิ่งเปิดแฟลชเนาะเพราะว่าโซนข้างหลังจะไม่ค่อยสว่างมากก็เลยเปิดแฟลชเอา กินหรือยังน่ะกินหรือยังเกือกกิ้งเนี่ยแม่กำไรทองฮะ เรานี่ แค่ได้กลิ่นก็เกือกกิ้งได้แล้วนะคะเพราะว่ามันจะหอมเนาะ อย่าแกล้งกันลูกอย่าแกล้งกัน ดูลีลาทองเอกกินนะคะลีลาทองเอก แยบกันมีการแยบกัน กินอย่างจุๆกันเลยนะคะเพราะว่าเยอะมาก ได้มาเยอะมากเด็กๆกินอย่างแบบ เปรมปีเลยค่ะเปรมปีเลย แม่กำไรทอง อันนี้คือแม่กิ่งกลับเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ พอกลับเข้ามาในบ้านแล้วจะเห็นแต่ละคนเริ่มเกือกกิ้งกันแล้วนะคะดูนี่เดี๋ยวนี้ให้ดู แม่ทองมากับสตูล ดูแม่ทองมากับสตูลนะคะเกือกกิ้งกันใหญ่เลยเนี่ย อุ้ย ฟินมากเหรอลูกฮะแม่ทองมาฟินมากเลย ฟินมากเลยค่ะเจ้าสตูลน้อยของเรา ทางโน้นก็นั่นนะคะ วันนี้คืนนี้ก็คงจะปล่อยไว้แบบนี้เลยค่ะปล่อยให้พวกเขาละเลงกันแบบนี้เลยทองอ้นก็เริ่มฟินเหรอลูกทองอ้นก็เริ่มฟินนะคะ แม่สายลุงเมื่อกี้ลงมาแม่กิ่งเอาให้กิน แล้วก็ไม่แน่ใจว่ากินหรือเปล่าพอดีแม่กิ่งไปถ่ายตรงข้างหลังทองอ้นก็เริ่มฟินนะคะ นี่แต่ละคนแต่ละคน ปล่อยให้เขาละเลงกันแบบนี้เลยนะคะคืนนี้บ้านเราจะเป็นสภาพแบบนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บทีเดียวค่ะ กลุ่มทางนี้รวมตัวกันทำไมตรงนี้อะลูกฮะ มารวมตัวกันตรงนี้กันอีกแล้ว มาทางนี้มาสิทางนี้เยอะแยะเลยดูสิ ทางนี้ยังเยอะอยู่เลยลูก แล้วเดี๋ยวเหลืออีกหน่อยนึงแม่กิ่งจะเอาไปให้สามพี่น้องเขาที่อยู่ห้องทำงานนะคะ ที่อยู่ห้องทำงานกินเนาะ เอาไปให้สามพี่น้องเขา งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ดูนะคะบุญมีก็กินเป็นค่ะ โอ้แม่นึกว่าบุญมีกินไม่เป็นลูกโอ้บุญมีกินเป็น มีร้องเรียกนะคะตอนที่แม่เอาเข้ามาแล้วแม่เอาให้กับน้องๆกิน เนี่ยเอาให้กับสามพี่น้องนี่กิน เขามีเรียกก็เลยลองให้เขากินนะคะ กินใหญ่เลย มันหอมใช่ไหมลูก มันหอมบุญมีก็กินนะครับ